น้ำพริกลาบเหนือนะคะ ก็ใช้พริกใหญ่ ย่าง หรือคั่วค่ะ แล้วก็มาบดให้ละเอียด แล้วมันมันจะมี มะแขว่นเห็นไหมคะ ลูกมะแขว่นดำๆกับเปลือกมัน แล้วก็มี กานพลู นะคะ ก็จะมีกระเทียม มีข่า แต่วันนี้พอดีข่าไม่แก่จัด จริงๆต้องใช้ข่าแก่จัดนะคะ แล้วก็หอม แล้วก็มีตะไคร้ พวกนี้เราจะเอาไปคั่วหมดนะคะ แล้วค่อยมาตำ เราก็จะตำมะแขว่นกับพริกก่อน นะคะ แล้วก็ใส่ข่า ใส่กระเทียม ตะไคร้ หอมนี่ใส่หลังสุดนะคะ เดี๋ยวมันจะเข้าตาค่ะ ก็เอาไปตำในครกให้ละเอียดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอาน้ำพริกไปผัดให้หอม เรา วันนี้จะทำลาบเหนือค่ะ เอาหมู ใส่หม้อแล้วก็เอาน้ำพริกที่ผัดไว้นะคะ ตำเสร็จก็ไปผัดไฟอ่อนๆให้มันหอมนะคะ แล้วก็เอาลงคลุกหมักไว้ ก็ใส่น้ำปลาใส่ ซอสหอยหรือซีอิ๊วขาวนะคะ พอ ผัดคลุกได้ที่ก็เอาไป ทำเป็นก้อนเล็กๆเอาไปจี่ในกระทะค่ะ เอาตอนนี้ผัดเลย โอเค ค่ะ แล้วก็เอาผัดในกระทะไฟอย่าแรงเกินไปนะคะ เนื้อมันจะกระด้าง ใส่น้ำมันนิด ใส่น้ำมันนิดหน่อยก็ได้นะคะ ถ้าเผื่อกลัวมันแข็งก็ใช้น้ำพรมเอานะคะ กลัวมันแข็งก็ใช้น้ำพรมเอาค่ะ เข้าไปจี่ในกระทะชิมแล้วนะคะ กลัวมันแข็งใส่น้ำนิดหน่อยแล้วมันจะนิ่มนะคะ ถ้าเผื่อ เราทำ ทำแล้วกินไม่หมดเนี่ย ก็ใส่ถุง แล้วก็ตบแบนๆ แล้วก็เข้าฟรีซไว้นะคะ พอรู้ว่าจะกินรุ่งขึ้นก็ เอ๊ะกลางคืนก็เอาลงมาไว้ข้างล่าง แล้วก็มาผัด ใช้น้ำมันนิดหน่อย แล้วก็ใช้น้ำพรมๆค่ะ มันก็จะเหมือนลาบ ทำใหม่เลยนะคะ เก็บไว้ได้เป็นเดือนนะคะ พออย่าง พอแล้วไม่ให้เยอะ ไม่เอามันร้อน แล้วก็ดูเลยค่ะ เขียนก็ อย่าช้าอย่าช้า เอาตะหลิวมาเขี่ย แล้วก็มีผักไผ่ก็เอาผักไผ่หั่นใส่นะคะ อันนี้ไม่มีเราก็ใช้ผักชีใบเลื่อยหั่นใส่ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ อันนี้คือลาบเหนือนะคะ ขอบคุณค่ะ